ชุบใส่
แล้วก็ถอดดีมาก
คุณต้องถอด
ไม่เหลืออะไรเลย
ถอดสิใส่ไม่ เธอเธอ มาเล่นเกมเป่ายิงฉุบถอดเสื้อผ้ากัน
เอาสิ
มาเริ่ม ยิง <laughs> โอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยเอาใหม่ได้ไหมอ่าอ่านี่นี่ถอดนี้
เอา นับเป็นเสื้อผ้าได้เหรออ่ะโอเคโอเค
ถอดก็ถอดไงถอดนี่นะหนึ่งยิงฉุบวิน ถอดผม
เก่งว่ะ
ยังครับผมนะ
ทำไมซื้อหวยไม่ถูกงี้วะ
ยิงฉุบ <laughs> อ้าวอ้าว
ถ้าเธอถอดยางเราถอดกิ๊บ
เอา ยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบอุ๊ย
มา
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมีแต่เสื้อ
ถอดสิ ถอดเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะโอ้ยโอ้ย
ถอดเลยนะคะ ใส่บ็อกเซอร์ปะล่ะ
ฮะบ็อกเซอร์ไม่ได้ใส่
มา
มา เดี๋ยว ยิงชุบ มามา เอาเด้เอาเด้ เอาเด้
ไม่เหลืออะไรเลย
เอาเด้เอาเด้
สายเดียวพอ
โอ้โห พี่โกงปะเนี่ย
ไม่โกงโว้ย
ดูทำไมมันมีสายลูกอย่างนี้แล้วก็ติดโบมาเต็มตัวแล้วถ้าแบบเนี้ย ดู โอ้โห ยิงชุบ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โหมินทำไมมีสองอันสามอันเลยอะพี่โกงมาก
ต่อไปถอดอะไรอ่ะ มา ถอดอะไรเหรอ
เฮ้ยมันจะไม่เลย
ถอดแล้วก็ถอดดีมาปิดทำไม
มิน
มา
ยิงจุบ โชคยังเข้าข้างอยู่เว้ยเอามาอะไร โอ้โห มา หนึ่งสองสามสองสาม มา
อ่ะ
มินโอ้โหพี่โกงมาแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ใส่อะไรมาไม่ได้เตรียมอะไร
อุ้ยถอดแบบนี้ไม่ดีเลย
ทำไมกะ
กลับตะเข็บด้วย
น้อง
ไม่ชอบอย่าทำแบบนี้
นี่นะคะ
อืม
อืม โอ้มินแบบเนี้ยไม่ดีเลย หนึ่งสองสาม มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับมาทีนี้ไม่เหลือโบแล้วไม่เหลือโบแล้วทำยังไงเอาทำยังไงครับคุณอ้าวยังไง ไม่มีแล้วยังไง อ่าถอดสิครับ
อืมพอแล้ว
ไม่ถอดครับอย่าอย่างนี้อย่าขี้โกง เลิกเลิกเลยแบบนี้ไม่เอาไม่เล่น